นะครับ ตอนนี้ก็มาเก็บกู้ รถติดลมนะ นี่ทีมงาน วัยรุ่นสี่สิบนะฮะ ที่เราถ่ายไว้เมื่อวัน นะครับ ตอนนี้ติดลมไปแล้วนะครับ แล้วก็เก็บกู้คันว่าจะเดินไปก็ลมนะอาบน้ำแล้ว มันไกลเหลือเกิน ถ้าไม่อาบน้ำมาเดินไปแล้ว รถไปก่อนนะครับ ถ่ายใกล้ไม่ได้ละ
ทำอันนั้นจะลูกเต้าไม่เอา
อ่ายังไง อ้าวฝนลงเม็ดแล้วเนี่ย
ลงแล้วดิ โบงกลับไปแล้วมั้งเนี่ยไอ้เนตรมาคนเดียวเนี่ย
ยังไงเนี่ย
มันดิน
อันนี้แปลงนี้ทำอ้อยไหมเหรอ
เออ
อ้อยเก่า เอาเอาไป ก่อนจมไม่มีด้วยเอา เอายังไง โอ้โรยบอยก็ไฟสว่างเหลือเกิน ติดไฟซิ่งด้วยคันนี้นะฮะ สี่ศูนย์ดึงห้าศูนย์นะฮะ มองไม่เห็นเลย เอาเอา ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
มัน มันต้องหีมาที่มันจะไปตามร่องเหมืองดิ มึงจะไปดิ้นมากได้ไอ้บอย
<laughs>
หาย
ดึงก็ดึงพวดเลย
เออ มึงไปโยกไปซ้ำไปซ้ำมาเดี๋ยวกูว่าติดทั้งคู่เลยทีนี้
เออ
กูกลัวอย่างเดียวนั่นแหละ
โอ้โห
นะ
อ่ะสรุปเราก็ต้องมานะฮะลุยโคลนมา หมดเลย ลมทั้งขนาด โอ้โห จม อันนี้จมจริงๆนะฮะ จมเลย ไม่นั่งแล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจม โอ้โหเอาเรื่องเลยเนี่ยเอาเรื่อง
ตายเลยมึง
บอกแล้วอย่ากระดกหมด
โอ้โห
น้ำใสๆอ่ะกระดกออกไปดิ <laughs> เหนื่อยแล้ว เหนื่อยยามดึก จะยังไงนะจะดึงยังไงอะ ดึงขวางเงี้ยนะ
ฮะถึงหลัง
ดึงดึงนู้นอะ
อ่าถึงหลัง
มันจะมีแรงนะ เอาฟอร์ดกูมาดึงเปล่า แล้วก็พอลงมาแล้วก็เอาไมโครมาดึงให้ด้วยนะ
โอ้ลอยเลย ลอยติดถึงนู่นแหละ
<laughs>
หนักแล้ว
โอ้โหหมดกัน เละ อาบน้ำแล้วซะด้วย
เขาก็ใช้ข้างหน้าเลยพลาดอ่ะแล้วก็ดึงยัดล่างขึ้นมาไว้หมุนทำไมอ่ะ
โอ้ยเวลาดึงเนี่ยพลาดมันช้า
<laughs> เดี๋ยวทะเลาะกัน
เข้าใจไหมเล่า
<laughs> ยังยัง
บอกเนี่ย
ดึงให้ถูก
ไอ้สลิงสลิงยาวเท่าไหร่สลิงสั้นไง
ยาวยาวยาวอยู่เนี่ยดึงมาตรงนี้เนี่ยดึง ที่น้ำมันลงมาได้
สลิงก็ไปดึงนู่นเลยเนี่ยหู้น่ะ ยาวๆอ่ะ บังล้ำไหม
เพราะ
อ๋อ ต้องให้ถึงเมื่อจาน จานขึ้นเองนะนะ <laughs>
ดูกันดูกัน
ไป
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 นี่ นี่
เอา
รถจะยอด
เร็วเร็วตื้อไปตื้อไปค่อยๆ เบาเบาตื้อก่อน ไปเอกเบาขึ้นไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วเออ เออ เท่านั้นแหละ เรียบร้อย ขึ้นที่เรียบร้อยเดี๋ยวดูเฮ้ยดูเดี๋ยวดูร่องรอยกัน
ร้อย
ดูร่องรอยนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อยต้องร้อย
ไหน
มิดเลยครับ
ส่องดิมิด
เนี่ย
เนี่ย
เออ โอ้เละเลย
<laughs> นี่เป็นร่องเหมืองเก่า
เยอะ นี่
อ่า อ่าไปไปแล้วก็ไม่รอซะด้วย
ไม่รอด้วย หมดเลยเละหมดเลยเนี่ย
<laughs> เราก็ต้องเดิน
โอ้
กลับอีกแล้ว
ตายตายตาย
ว้าวุ่นเลยทีนี้ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับเอาแบบคลิปฮาๆกันวันนี้นะฮะ <laughs> มีปากเสียงนิดนึงนะ
ยังมีมาทำรายการคืนนี้
<laughs> อันนี้ก็ จบแล้วนะครับ นะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ